สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel GUYGUNPLAนะครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของลูกเล่นแล้วก็ของแถมที่ผมไม่ได้พูดในคลิป Review ตัวของ SD Gundam World Hero หมายเลข 010203 นะครับผม ก็มาดูที่ของแถมกันก่อนดีกว่า ซึ่งวันที่คลิปนี้ออกของแถมเขาน่าจะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไป ผมเห็น spoil มาว่าวันที่ 29 พฤษภาคมนะเขาน่าจะออกเป็นชุดของแถมเซต B แล้วก็ชุด C ออกมานะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกพร้อมกันหรือเปล่านะ แต่ว่าชุด A อันนี้ใครที่พลาดไปแล้วก็น่าจะพลาดเลยนะครับ โดยชุด A อันนี้จะเป็นชุดไฟนะ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะ ก็มาดูที่อันนี้กันก่อน ก็จะเป็น Hero Craft Present Campaign นะครับผม ซึ่งก็จะแจกตามร้านนะ เขาไม่ได้ขายนะอันนี้ ก็แล้วแต่ร้านเลยนะครับผมว่าจะซื้อ 2 กล่องหรือว่า 3 กล่องนะ แล้วแต่ร้านจัดแคมเปญขึ้นมา ซึ่งทางbandaiเขาก็แจกมาให้อีกทีนึง ก็ตามนี้เลยนะครับ ภาพโปรโมทแล้วเป็นภาพของ part เสริม เอฟเฟกนะครับผม ตามนี้เลย แล้วก็มี not for sale นะ แปลว่าห้ามขาย แต่ว่าผมเห็นใน Shopee มีคนเอาไปขายนะครับผม 199 เลยทีเดียว ใครที่ซื้อก็ให้รู้ไว้นะครับผมว่าคุณซื้อของฟรีมานะ ด้านหลังก็จะเป็นพวก รายละเอียดต่างๆ วิธีการใช้งานนะครับ ตามนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของใบ แล้วก็มาดูของที่เขามีมาให้กันดีกว่า ของที่เขามีมาให้ก็จะมี2อย่างนะครับ ก็คือส่วนของ อันนี้เป็น ยางนะ ยางเอฟเฟกต์ไฟต่างๆนะครับ ก็ตามนี้เลย เป็นยาง เหมือนยางผสมพลาสติก เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือสติ๊กเกอร์ฟอยล์นั่นเองนะครับ ที่เห็นแหว่งไว้นี่ผมเอาไปติดตัวของวูคองเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีตามองมาให้ ก็จะมีเขียนชื่อกำกับไว้นะครับผมตามตัวเลยว่าเป็นของตัวไหนบ้างนะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีตัวของ เล่าปี่ยูนิคอร์น Gundam นะครับ โนบุนางะกันดั้มอีเปียน แล้วก็วูคองอิมเพากันดั้มนะครับ มีตามให้3ตัวสามารถเปลี่ยนได้ ในส่วนของอันนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ลวดตาแบบไหนนะ โดยการใช้กับ หมายเลข147เนี่ย สามารถใช้ได้หมดเลย แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ ของสามก๊กนะ 3 สี มีโลโก้สติกเกอร์มาให้ด้วย SD Gundam World แล้วก็มี เป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับอันนี้เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของ คุณตำรวจนะ หมู่นางะ แล้วก็ตำรวจหมู่นางะ แล้วก็ขนาดเล็กๆ ก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ ตามนี้เลย ต่อไปเราไปดูที่การใช้งานกันดีกว่า ก็หลังจากที่ลองติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับส่วนของเอฟเฟกต์เสริมนะ วิธีการติดก็ง่ายๆเลยนะครับผมแค่ดึงอันนี้ออกตามรอยปะนะ ดึงออกมาได้เลย ซึ่งก็จะมีเหลืออยู่ 6 ชิ้นนะ ที่ในคู่มือเขาไม่ได้บอกนะครับผม แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำนะก็คือ ถ้าในคู่มือครับเขาจะมีให้ ดึงพวกสติกเกอร์เนี่ยครับ ไปแปะเข้ากับ part เอฟเฟกต์เสริมอีกทีนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับผม แล้วก็ตัวพวกนี้นะครับผม 3 ตัวนี้ผมมีการทำสีเพิ่มเติมแล้วนะ โดยการใช้ Gundam Marker สีก็ตามนี้เลย ซึ่งอาจจะดูเละเทะหน่อยนะครับผม ผมทำสีไม่เก่ง ก็มาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกเอาเป็นวูคองแล้วกันนะครับ วูคอง part เอฟเฟกต์เสริมหลังจากที่ใส่ก็ตามนี้เลยนะ ซึ่งก็ บอกตามตรงว่า มันของฟรีอะนะ มันดูงองแงงนะครับ แต่ก็ได้อยู่ ติดตรงมืออย่างนี้ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมทำแบบหมุนๆให้ดูอีกทีแล้วกันนะ แล้วตัววูคองก็จะประมาณนี้ ต่อมาเป็นตัวของโนบุนางะนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์ไฟติดที่ดาบตรงนี้เลย ซึ่งขอบมันจะไม่ใสนะ เป็นหลอกเหลืองๆหน่อย วิธีการใช้ก็แค่เกี่ยวตรงนี้นะครับ กับตรงดาบ ตามนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หลุดแล้ว ก็คือส่วนของตำรวจนะครับ ซึ่งก็ติดเข้าปืนนี้เลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าชิ้นนี้เป็นส่วนที่งองแงงที่สุดแล้วนะ เนี่ยขยับนิดเดียวมันก็ไม่อยู่ทรงเลยนะครับ มันไม่มีความแข็งแรงอะไรเลยนะ ส่วนของ part ของฟรีเนี่ย แต่ก็ของฟรีอะเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับส่วนของ part เสริม ตามนี้เลย ต่อไปดูลูกเล่นต่อไปกันดีกว่า ต่อมาจะเป็นลูกเล่นของหน้ากล่องตัวของวูคองกันดั้มนะผม โดย สามารถทำได้โดยการโหลดแอป XOplay นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ด้านซ้ายแล้วกันนะ จะเห็นชัดๆ ก็เข้าแอปมาเลยนะครับผม ก็จะขึ้นหน้าจอโหลดแป๊บนึง จากนั้นก็ไปส่องกับกล่องได้เลยครับผม ก็จะขึ้นอย่างที่เห็นเลยนะ นี่เป็นรูป3มิติก็สามารถกดได้นะครับ ก็จะปรากฏเป็นตัวของวูคองเวอร์ชัน3มิติขึ้นมานะครับผมอย่างที่เห็นเลย แล้วก็เราสามารถเล่นกับเขาได้โดยการกดจิ้มที่หน้าจอนะครับผมเพื่อให้เปลี่ยนร่าง ร่างที่2จะเป็นการหมุนวน โดยที่เวอร์ชันกล่องมันจะไม่ดีเท่ากับเวอร์ชันการ์ดนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เอียงให้ดูตอนที่หมุนขึ้นไปนะ ไม่อย่างนั้นมันจะหลุดนะครับผม แล้วก็ร่างที่3รอสักพักหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าโปรโมทนะครับผม ก็มาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะผมสำหรับส่วนของของแถม HEROES CRAFT GIFT Campaign นะผมชุด A ชุดไฟนั่นเองกับลูกเล่นหน้ากล่องวูคองนั่นเอง ก็มาดูที่ของแถมมันก่อน ของแถมของเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามใช้ได้นะ เป็นเอฟเฟกต์ไฟที่ ดูเพิ่ม ลูกเล่นให้กับตัวหุ่นได้มากขึ้นพอสมควรนะครับผม โดยเฉพาะตัวของตัวตำรวจ ที่จะดูอลังการกว่าเพื่อนเขาเลยนะ แล้วก็ข้อเสียก็คือมันบางนะครับผม เนื่องจากมันบางมันก็เลย จัดทรงค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ ไม่ค่อยอยู่ ก็ตามที่ผมบอกไปใน ช่วง Review เลยนะ แล้วก็ ต่อมาในส่วนของการสแกนหน้ากล่องนะครับผม ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันสแกนไม่ค่อยที่จะดีเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามีการหลุด ที่เห็นในคลิปนี่คือผมหลุดไปหลายรอบนะ อันนี้คือรอบที่ดีที่สุดที่ผมสามารถอัดได้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นเลย ถ้าหากว่าอยากสแกนดีๆก็ไปหาการ์ดมาสแกนแทนแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าหากดูจบแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ก็ด้วยนะครับผม ถ้าหากไม่ชอบใจตรงไหนหรือว่างงอะไรก็สามารถวิมเมนต์ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมอ่านทุกเมนต์นะครับ สามารถดูวิดีโออื่นได้ทางด้านขวามือ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย